โย่สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเนี่ย นั่นก็คือเลนะครับสองรสใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับคือหนึ่ง รส Korean รส Korea ครีมชีส garlic นะครับผม มันก็แปลว่า กระเทียมครีมชีส Korea คือเราแปลเป็นไทยก็คือกระเทียม ครีมชีสเกาหลีนั่นเองครับผม คือไอเลเนียทำขึ้นมา เพื่อคนเกาหลีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นครีมชีสเกาทุยครีมชีสเกาหลีนะครับเนี่ยผมให้ดูตรงนี้เห็นไหม หน้าตาทำมาคือแพ็กเกจทำมาสวยนะครับผมเขาจะสวยเลยนะ โดยนี้ครับผม ก็อยากพูดนะครับมันทำมาจากเกาหลีนะเพราะมันเป็นครีมชีสของเกาหลีนะครับ คือผมเห็นแล้วแหละในรสนี้คือผมไม่เคยกินเลยอันนี้ ไม่เคยกินเลยนะ แล้วก็ผมมีอีกรสหนึ่งจะมารีวิวนะครับแล้วก็มีสองรสด้วยกันนะครับคือนี่ ครีม ชีสเกาหลีกระเทียมครีมชีสเกาหลีนะครับ แล้วก็นี่ spicy ราเมงนะครับก็คือสองรสนี้นะ คือไอ้ spicy ราเมงนี่อาจจะเป็น ราเมงคือของคนญี่ปุ่นนะครับอาจจะเป็นรสที่คนญี่ปุ่นเขาทำขึ้นมาก็ยังไม่ได้นะนี่บกก็นี่คือแพ็กเกจนี่สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับน่าจะเผ็ดนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นของคนเกาหลีครับผมอ่านผิดเป็น spicy Korea ราเมงนะครับคือ แปลภาษาไทยคือ มาม่าเกาหลีเผ็ดนั่นเองครับใช่มาม่าเกาหลีเผ็ด มันคือมาม่าเกาหลีอ่ะมันคือมาม่าเกาหลีดีๆนี่เองนะครับวันนี้โอเค เราจะมารีวิวรสนี้ก่อนนะครับนี่ ได้จากผมคิดว่านี่น่าจะ เผ็ดน้อยกว่าอันนี้คือน่าจะไม่เผ็ดเลยนะครับโอเค เราจะมาลองชิมกันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นเหมือนกับไอ้ roller coaster รสชีสอะไรประมาณนั้นนะครับอารมณ์แบบกลิ่นมันคล้ายกับ roller coaster รสชีสเลยนะครับโอเคเรามาชิมกันนะฮะ รสชาติมันก็เป็นไงครับ ไอ้นวดอะไรวะ ขนม ปองสีเขียวรสนี้มันชื่ออะไรวะ เฮ้ย ครีมชีส ครีมกระเทียมมั้ง <laughs> มันจำชื่อไม่ได้อะมันรสชาติคล้ายกับขนมที่มันเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมไม่ใช่กระป๋อง สีเขียวครับผมที่มันมีขายเซเว่นผมจำไม่ได้มันเป็นแบบ มันรสชาติยังไงอะ มันก็รสชาติเหมือนกับขนมแบบนั้นนะ รสชาติครับก็ เหมือนกับ เรากินเลผสมกับครีมชีสแล้วก็มีกระเทียมนิดนิดปลายปลายเขาต้อง ถือว่าเป็นรสชาติที่อร่อยดีนะครับ ก็จะโอเคเลยเป็นหน่อย ถ้าใครไม่เคยกินนะครับก็ลองไม่ได้อะว่าเขาจะอร่อยนะครับมัน หาซื้อได้จากห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ อยากขาย <laughs> อยากลองอร่อยจริงครับงาม เดี๋ยวขอกินอันนี้มาก่อนแล้วไป ดูล้างซองเลยผม โอเคกันมาแล้วครับไม่ก็กินจนหมดเลยนะครับมันจะอร่อยนะครับโดยส่วนตัวแล้วเหมือนคนไม่ชอบชีสจะแล้วพอกินนี่มา เอ้ยมันทำไมเราเอ้ย มันอร่อยดีนะโอเคต่อไปครับรสที่สอง รสมาม่าเผ็ดเกาหลี นั่นเองนะครับสำหรับมาม่าเผ็ดเกาหลีนี้ก็ น่าจะเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้โอเคเรามาลองกินกันเลย นะครับ นี่คือหน้าตาของมันโอ้ มันจะใส่กับซ่อนตะกุนโอเคลองชิมกันนะครับงาม เออ เผ็ด <laughs> โคตรเผ็ดเลย สมชื่อ มาม่าเผ็ดเกาหลีเผ็ดจริงรสชาตินี้นะครับ แต่ใครที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดคือกินไม่ได้เลยนะเนี่ยคือแม่งโคตรเผ็ดอ่ะเหี้ย ทำแบบ โอ้ รู้สึกว่านี่ของผมคือเหมือนกินมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยนะครับ คืออาจจะเผ็ดกว่านะครับคือ อารมณ์เหมือน กิน ในรสชาติ original บวกกับมาม่าเผ็ดเกาหลีรสชาติจะออกแบบคือแบบ โคตรแบบเผ็ด ผมคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นรสที่เผ็ดที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยกินมานะครับเนี่ย เผ็ดสุดแล้ว แล้วมาเอากินน้ำก่อนโอเคครับผมมากินน้ำมาแล้วแบบ รสนี้สุดจริงๆโคตรเผ็ดเบิกเลยนะถ้าใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดคือรสนี้ผม ไม่รอนะครับถ้าจะเผ็ด เผ็ดมากๆเลยครับ เอาไปเลย10เต็ม แล้วคนที่ไม่ชอบเผ็ดอาจจะให้น้อยนะครับผมก็กินเผ็ดได้นิดนึงนะก็มากินเผ็ด มันก็ประมาณนี้กับการรีวิว ขนมเล่ เอาว่าคลิปนี้เป็นคลิปแม่นะครับที่ผมมารีวิวขนมจริงๆผมก็อยากทำไอคลิปแบบรีวิวขนมของกินอยู่แล้วผมชอบกินขนมอยู่แล้วครับโอเคคลิปนี้ เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับอาจจะมารีวิวขนมอีกนะครับก็เป็นคลิปแรกของช่องเลยผมมารีวิวขนมนะครับ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับถ้าคลิปนี้วิวดีนะ ผมจะมาทำต่อนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปขนมอะไรมารีวิวขนมอะไรอย่าลืมติดตามเลยกดซับกันด้วยก็เจบอกโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย